พวกเราแก๊งชวนกันฮา
Deborah Brooking is with me, Peter Brackley, for this afternoon's match.
เขาได้ออกมาจาก
Players and officials are getting ready, so a few words to them.
สนามแล้วเพื่อจะมารายงาน ตัว ต่อผู้ชม
Thank you very much, Mr. Brackley. Game I'm looking forward to. Let's get on with it, shall we? Hello, this is not an exhibition match.
วันนี้เข้ามาไม่ ธรรมดานะครับ ขึ้นไดโนเสาร์มา
The fans from both teams in the stadium are really up for this encounter.
แปลก จริง
Let's just hope the players follow suit.
เพราะพวก เราคือคนพาฮา
อันนี้คือทีมเรอัลมาดริดนะครับ
นี่คือทีม
อันนี้
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาขึ้นสัตว์ประหลาดมาตัว
คนพาฮา
นี่นะครับเป็นตารางในการ
ลงแข่ง
ตั้งลงแข่งนะ
อันนี้ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
มาอีกครั้งแล้วนะครับ กำลังรอเวลา แล้วเสียงนกหวีดก็ดังขึ้น
Providing a noisy and colourful backdrop to this great occasion.
กากะ เขาเสียบอลไป เสียทีมแมนยูไป
See what surprises are in store for us in this one.
เขาได้กลับแย่งบอล คืนมา
No, he doesn't pick out his man.
เขาจะบุกได้ไหม
Wonderfully won there.
นี่คือเบนซิม่า
He's got a lot of support.
เขาไล่บุกเดียวไปเลยครับ
Good progress down the left wing now.
เขาไม่ ตัดสินใจอะไรแล้ว แล้วเขาก็โดนแย่งไป
Owen.
โอเว่น เขาคือศูนย์ หน้าบัญชาการของทีม
Reads it well. Ball still with them here. Here's Cristiano Ronaldo.
โอ้โห ดูเหมือนเขาจะไม่เห็นด้วยนะครับ
Clear here.
ในการฟาวครั้งนี้
It's clear.
เขาได้เปิดไกลมา
Xabi Alonso.
ชาบีลองโซ
Well read and intercepted.
ยังไม่เข้านะครับ เฉพาะกาก้าทุกทีเขาจะหลบได้ดีกว่านี้ แต่วันนี้
Needs to find the target with the ball in.
เป็นไรไม่รู้ ยิงตรงเลย
Will he find the target?
ยิงไปแล้วครับยังไม่ได้ยิงนะครับแค่เปิดเฉยๆจากนั้นก็ออกไป
They're moving well down the left-hand side.
เบนซิม่ามาอีกแล้วครับเขาไม่ตัดสินใจยิงแรง
The ball there.
งานนี้ประตูไม่ต้องทำงานหนักเลย
Plays it into feet. He wants the chance for a good delivery.
โรนัลโดเขาจัดการเปิดให้เบนซิม่าเบนซิม่ายิงเข้าไปแล้วนะครับ1-0เป็นสกอร์
Danger here.
ที่ของเรอัลมาดริดเขาทำได้ จากการตั้งเตะ นะครับโฉมหน้าผู้ยิง แม้ปกติแล้วเขาจะบุกเดี่ยวนะครับแต่วันนี้เขามาสอง นี่ครับเข้าอย่างสวยงาม ดูสกอร์ต่อไป
A goal to nil.
เวลาแค่ผ่านไป5 นาทีเอง สกอร์เป็น1-0ดูเหมือนเขาจะไม่เห็นด้วยกับการออกครั้งนี้เป็นเขาทำ
Soft along the left touchline.
เขาจะทำยังไง นานี่เขาจะ
Can they half a yard here?
ทำไง เขาพลาดไปแล้วครับ
They keep defending like that.
กองหลังของเรอัลมาดริดเขาได้เตะออกมาได้ โอเว่นก็สกัดบอลกลางอากาศไว้ได้ ลูกนี้เขาทำได้ดีจริง
And Rooney. Benzema.
ปล่อยมาให้เบนซิม่า
Way pushes forward then.
เบนซิม่าบุกเดียวเขาจะยิง ไหมเขายิงแล้วครับยังไม่เข้านะครับ
Going for goal. A punch away by the keeper there.
ประตูเขาปัด ออกซะก่อน
Sends it behind for a corner kick.
อันนี้กัปตันทีมเขาจะว่ายังไง ให้กัปตันทีมมายิงเอง
Goes for the short one.
เขาไม่ยิงเขาส่งให้กาก้ากาก้าเลยเสียบอลไป
Stopped it well there.
Stop the well บุกเดียวครับเขาไม่หลบหลีกไปแล้ว เขา เสียบอลไป
Won the ball well. Looking for support now. Still have the ball.
กลับมาที่โอซี่
Well to keep the ball. The ball still with them here.
ว่า
Here's Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดเสียบอลไป
Great defending there.
ไปติดขากาก้ากาก้าเสียบอลไป
Brought an end to the attack.
ไปติดฝ่ายคู่ต่อสู้ ต่อสู้ก็โต้กลับอย่างเร็ว เขาทำพลาดเขาไปส่งให้ตัวผิด
And Xabi Alonso.
ชาบิลองโซโหเขาส่งให้โรนัลโดเป็นลูก
Referee had his flag up, not too happy to whistle.
ล้ำหน้าไปแล้วนะครับ
Here's a free kick. Ferdinand. Da Silva.
เฟอร์ดินานด์ แอนเชล
Valencia.
เวเลนเซียนะครับ
He does. Really does
เดี๋ยวบุกไปแล้วส่งให้โรนัลโดเขาได้ปล่อยบอลลอดดากไปนี่คือกาก้านะครับ
Just the keeper to beat.
เขาตัดสินใจยิงแล้วไม่เข้านะ ครับปกติ
Keeper makes it safe, and that gives away the corner.
ผม เคยเห็นเขาทำได้ดีกว่านี้แต่วันนี้เป็นไรไม่รู้ ว่างเวงไปเลย
Looks to catch them off guard. Runs with the ball towards the left flank.
ส่งไป เขาบุกเดียวเ ขาจะทำยังไง
He's attacking the left-hand side of the area.
เขาไปแล้วไปแล้วเกินครึ่งสนามแล้วจะยิง ไหม
He's got a shot away.
เขาไม่ยิงนะครับโดนแย่งไปได้
They're in possession down the left wing.
ก็จะเปิดไหมทำออกไปแล้วครับ เป็นลูกตั้งเตะของประตู
Pepe. The right-hand channel is an option.
กาวิ่ง นะครับ
They escape the danger and across for a throw-in.
ไม่ทันครับ ขาเขาสั้นเกินไปเขาก็เลยวิ่งไม่ทันกับบอลนะ
Pepe.
ไปที่โรนัลโดกาก้าเตะไปแล้ว แหมขนาดหน้าประตูแท้ๆ มาที่โอซิลหาบอลกลาง ไม่อยู่นะครับบอลเบนซิม่าเตะออกแล้วครับโอ้โหสงสัยเขาจะรู้ดีนะครับ ว่าลูกนี้ควรจะออก เวลาก็นับถอยหลังขึ้นไปทุกทีทุกที
And Rooney
ครึ่งเดียวก็พอแล้วนี่กลับมา
does well to keep the ball. Can he create something here?
โอ้เขาไม่เข้า นะครับ
What a shot blocked by the keeper.
เขาบุกมา ตั้งไกล
They must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today.
เพื่อทำได้แค่ นี้
Offside flag raised.
โอ้เขา ล้ำหน้าไปเยอะ
An offside position there.
เลยดูเหมือนเขาจะ กลับไม่ทันนะ
So free kick in position.
ลูกนี้ จะเตะไกลไหมเขาไม่เตะนะเขาส่งให้ข้างๆเขาได้หลบ
Looking around for support.
กองหลังไปแล้ว ก
Cristiano Ronaldo.
ลับมาที่โรนัลโด ดูเหมือนเขาจะไม่เห็นด้วยใน การออกครั้งนี้
Thiago caught offside. He was slightly ahead of the play there.
สีเหลือง ล้ำหน้านะ เขาก็เลยออกตรง
ออกล้ำหน้านะครับ เอาไปที่โร
Marcel.
บราซิล
Still on the ball here.
รูนี่ เขายิงไปแล้วครับเข้าไปแล้ว
Rooney!
เป็นประตูเสมอนะครับ แต่สกอร์คงไม่หยุดแค่นี้
ดูภาพช้า
เมื่อกี้เขายิงได้ดีจริงๆ ไม่มีใครทำได้นอกจากเขาคนเดียว
They're back on level terms. 20th minute of the game. Well, the fans will be hoping for another. Yes, let's see if they can keep the momentum.
กลับมาที่นานี่ ส่ง ให้
He's on it half a yard here.
เขายิงไม่เข้านะครับ เป็นการเปิดออกไป
Cut out by the defender.
ติด ขาโรนัลโด
Pushing further forward.
เขาส่งไปให้เขา
That was a poor.
บุกไปไม่เป็นเลยโอ้โหเขาไล่บอลยาวเกินไป ปกติเขาจะทำได้ดีแต่วันนี้เป็นไร
Kaka. And that's it, Munster. Not Lorenzo. Can he create something here?
นี่ รูนี่ยิงไม่เข้านะครับ ไปติดแขนของผู้
That shot comes off the keeper's gloves and out of play.
รักษาประตูซะก่อน
It's a corner.
เขาจะเปิดหรือส่งแล้วแน่ เขาจะตัดสินใจเปิดออกไป
It's into the middle.
โดนมงสกัดออกมา
Tries all the way out.
เตะไกลนะครับ ไม่รู้เขาเตะไปซอยอะไร
Nice try, but lacking a little bit of accuracy.
นะครับ เป็นลูกที่เขาพลาดอย่างแรงเลย ทั้งๆที่เพื่อนข้างๆเขาก็มี มาดูกันหน่อย
Referee blows his whistle.
ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยเห็น
The assistant referee had his flag up.
ด้วยนะครับแต่มันเป็นลูกล้ำหน้า จริงๆ
I think it's the right decision too.
โอ้เขาได้ปล่อยบอลผ่านหน้าไปอย่างเฉยๆ
He's carried the ball forward. Wins possession to stop the attack.
เอชี่ บุกไปแล้ว
Get the ball back.
ทำไม การส่งให้
Xabi Alonso.
โรนัลโดเขาพลาดไปแล้ว
Here's Evra.
ทีมคู่ต่อสู้
And Owen.
ยังเดินหน้าต่อไป ยังไม่ ถอย
Now have possession here. Here's Sergio Ramos.
โอ้เกม นี้
And Xabi Alonso.
สนุกจริงๆสกอร์ยังเท่าเดิม ไม่ว่าเท่าไหร่
Nicely won there. The attack came to nothing. The danger is snuffed out.
เวลาก็เดินไปเรื่อยนะ
Crossing opportunity.
โอ้โหจะเป็นลูกฟาวหรือเปล่าดูเหมือนกรรมการจะมองไม่เห็นนะครับ
30 minutes into the first half.
เลยให้เล่น ต่อ
Owen
ที่โอเว่น
carries the ball through the middle.
ครับบุก เดี่ยวมายิงไปแล้วครับโอ้โห
Might go to the keeper here.
นี่คือคาซิยาสนะครับเป็นประตูมือฉมังแล้วนะต่อ ไปกันใหม่
Really stopped back.
โอเว่น
Wonderfully won there.
เซน่า ยิงไปแล้วครับเกือบเข้า
And he's having a peek.
แต่เฉียดหน่อยเดียว
Just wide and into the side netting.
ไม่เข้านะครับ ก็ทำไปได้ยังไงนำสัตว์มาเล่น
Pepe playing
เขาก็เลย
เขาคือแก๊งฮ่าฮ่า
perfect forward. What can he do here?
ยิงไปแล้วครับไม่เข้า จากนั้นเขาก็มานำบอลกลับไป
Looking for support now.
สู่ประตูคู่ต่อสู้ ไปครับโรนัลโด คริสเตียโน่ว่าไงโอ้ยเขาเสียบคริสเตียโน่โรนัลโด
Completely mistimed his challenge there. Gave away a free kick.
ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยได้ตั้งใจเท่าไหร่ครับเขาตั้งใจจะเสียบบอลมากกว่า
โอ้โหเจ็บเลย
ดูเหมือนกรรมการจะให้ใบเหลืองนะครับ เพราะว่าถึงกับบาดเจ็บ เบนซิม่ายิงไปแล้วครับ
Is there space for a shot? Couldn't put it away there.
เฉียดเสาไปหน่อยเดียวนะครับ
Bad effort.
โหนี่ เฉียดไปแค่หน่อยเดียวเองครับ ปกติเขาไม่เคยเฉียดอะไรเลย
เอาเรื่อง
ไปแล้วอ้าวเขาปล่อยบอลลอดตาก
Vidic.
สงสัยตูดจะเหม็น
Down the left channel. Stayed on the ball, promising position here. Win possession, the attack came to nothing.
มาแล้ว
อีกรอบ
He's carried the ball forward.
ที่คู่ต่อสู้
Poor ball intercepted.
เปิดมา เขาบอกเจ้าบ้านจะไม่ยอม แพ้นะ
Ball given away.
แต่สกอร์ ก็อยู่แค่ 1-1นะครับ
Great work to win the ball. Good possession here. Breaking through.
เปิดมาที่โอเว่น โอเว่นเสียบอลไป
Dealt with a threat expertly.
ให้เปิด ส่ง มา
That lacks accuracy.
เขาก็เสียบอลไปอีก
Ball one, good defending there.
เขาว่า ไงครับ สกัด ไม่
Won the ball well.
ดูเหมือนกรรมการจะมองไม่เห็นนะ ครับ
And Evra.
ลูกนี้ก็เลยให้เล่นต่อ
Looking for support.
มีลูกได้เปรียบนะ
สงสัยว่ามันจะเป็นลูกได้เปรียบนะครับ ลูกได้เปรียบนี่นะครับ
Neatly done. Really dealt with that threat.
ที่จะทำชัยชนะมาได้
This looks promising.
นี่คือปิ เก้เขาจะยิงไหมยิงไปแล้วครับ
He comes from here. Goalkeeper had his eye on that and saw it wide the right post.
พลาดไปแค่หน่อยเดียวเอง ดูนะฮะ
Well, you know, Peter, the defender should have been much closer on it.
นี่โอ้โห ว่าเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
Really, because it was so much space.
ดูเหมือนวันนี้เขาจะตื่นเต้นมากนะครับ
Vidic. That was an awful pass. Kaká.
เปิดมาที่กาก้า
Nice work to keep possession too.
ดีแมน
The break is on.
คริสเตียโนโรนัลโด
Inside the box now.
โอ้เขาเสียบอลไปแล้ว
Keep pressure on by winning the corner.
บอลก็ออกไป
Plays it into feet. Good opportunity to swing it over from the right there.
ส่งไป กาก้า วิ่งไป ติดเท้าของ
Dealt with a threat expert.
คู่ต่อสู้
5 minutes until the break.
เขาได้บุกไล่เดียวมาแล้วครับ
Might have run out of steam.
ด้ วยพลังของไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์ตัวนี้มันวิ่งไวจริงๆครับ แต่มนุษย์เราก็ตามทันนะ ตามติดๆเลย เนี่ยร้ายกาจจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
Still in possession here.
เอาเขาได้ปล่อยบอลลอดด่างเราไปให้
Dashes along the right flank. Play pushes forward now.
เขาได้บุก เดี่ยวมาแล้ว เขาจะยิงไหม
What can he do from here?
เขายิงแล้วครับแต่ยิงไม่เข้านะครับ ผู้รักษาประตูไม่ต้องทำงานหนักเลยวันนี้
Da Silva.
เวลาก็นับถอยหลังไป เรื่อยๆ
Around for support. Turns defence into attack there.
โดนดีดหลังขึ้นมา
Held on to the ball there.
โรซี่ ให้อีกแล้ว
There's no stopping him.
ไปแล้วครับไปแล้วครับโดน เหยียบพังอยู่ครับปัดได้
And he goes for it.
อย่างสวยงาม
Keeper's there. He's made the right move and picked it up.
เขา กระโดด ขึ้นมารับบอล เขาขว้าง
2 additional minutes being shown on the board.
ไปกลางสนาม ให้แกรูนี่
นี่คือช่วงทดเวลา2 นาทีนะ
ใช้เวลาแค่2 นาที
เกมก็จะจบลง
Going for goal.
อย่างไม่ น่าเชื่อครับ
And the keeper has it.
ลูกนี้เขายิงไม่เข้านะครับ ก็สกอร์จะจบลงแค่นี้ได้หรือไม่นี่ก็คือช่วงทดเวลาแล้ว ลูนี่ คือคืนไดโนเสาร์อยู่ มาแล้ว มาแล้ว
Holds on to the ball.
บุกไปแล้วโอซี่ โอซี่ว่าไงครับ ยิงเข้าไม่เข้านะครับ เฉียดไปหน่อยเดียว และเสียงนกหวีดก็ดัง
To the dressing room.
เสมอ
Managers will be hoping to spark a number of their players
สกอร์ก็จบไป 1-1 เสมอกันนะ
นี่คือโฉมหน้าผู้เล่นและผู้พากย์ และนี่คือผู้เล่นอีกคนหนึ่ง ซึ่งหล่อเหลาจริง เดี๋ยวนะ พวกเราคือแก๊งชวนกันฮาครับผม